สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับผมเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะที่เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ตัดแบ่งแล้วก็แบบทำงาน DIY เล็กๆน้อยๆนะครับ คือเนื่องจากว่าผมเนี่ยนะครับไปซื้อแผ่นอะคริลิกมานะหรือว่าเป็นงาน DIY เล็กๆเนี่ยนะครับแล้วผมก็ใช้โต๊ะเลื่อยโต๊ะใหญ่นะอันนี้คือใช้แบบโต๊ะเลื่อยโต๊ะใหญ่ตัดนะครับเห็นไหม นะครับซึ่ง มันตัดออกมาได้สวยมากนะครับ แล้วก็ ทำงานได้แบบมันจะเนียนไปหมดเลยนะครับเนี่ยชิ้นงานมันออกมามันจะสวยแบบนี้นะครับผมนะครับมีงาน DIY อย่างอื่นที่ผมต้องการทำนะแล้วทีเนี้ย คือบางทีเราตัดแผ่นชิ้นงานอันเล็กๆนะครับแล้วก็ตัดนิดเดียวอย่างเงี้ยนะครับคือมันต้องยกตัวเลื่อยอันใหญ่นะครับออกมาใช้งานนะถ้าเราต้องการความ เนียบแล้วก็ความเนียนของชิ้นงานนะครับผมเลยแบบไปมองดูนะ ว่ามันมีอุปกรณ์ตัวไหนบ้างที่มัน ทำงานทดแทนกันได้บ้างแล้วก็ตัวเล็กนะครับผมก็ไปเจอ ตัวหนึ่งนะซึ่งเป็นโต๊ะเลื่อยขนาดเล็กนะครับผมนะครับก็ไปเจออุปกรณ์อยู่ตัวหนึ่งนะเป็นโต๊ะเลื่อยตัวเล็กๆนะครับหรือว่าเป็นโต๊ะเลื่อยจิ๋วนั่นเองนะครับเนี่ยครับตัวนี้นะที่ผมซื้อมานะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเอามารีวิวให้ชมกันนะครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะทำให้เราทำงานได้เนียบเหมือนเดิมแล้วก็แม่นยำนะครับสวยงามเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าขนาดตัว โต๊ะเนี่ยมันเล็กลงมามากๆนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ชมกันนะครับว่ามันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ใช้งานยังไงกันบ้างนะครับยังไงก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไป unboxing กันเลยครับว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะครับผมนะครับก็ อุปกรณ์ตัวนี้นะที่ผมสั่งมาทั้งกล่องทั้งชุดเลยนะคะราคาประมาณ700กว่าบาทเองนะครับซึ่งมันถูกมากๆนะครับซึ่งถ้าเทียบกับเป็นโต๊ะเลื่อยตัวใหญ่เนี่ยก็ตัวหนึ่งประมาณ 6,000 ขึ้นนะ 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับผมนะครับนี่นะครับแกะมาก็จะมีคู่มือให้นะครับ นี่นะ คู่มือให้แผ่นหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีใบด้วยนะ ใบที่ใช้นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมกรอกเกินก่อนว่าเจ้าเครื่องนี้มันมีสเปคนะครับ อยู่ที่96วัตต์นะแล้วก็ใช้หม้อแปลงอยู่ที่24โวลต์นะครับผมนะครับครับในส่วนของใบนะเขาจะแถมมาให้ทั้งหมด4อันนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละใบนะครับขนาดของใบเนี่ยนะครับความโตของตัวใบเนี่ยจะอยู่ที่36มิลนะแล้วก็รูกลางตรงนี้นะครับรูกลางอยู่ที่16มิลนะครับผมใบนะครับจะมีอยู่4ชนิดนะครับอันนี้อันแรกนะครับนี่นะใบแรกนะอันนี้นะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะ จะเอาไว้ตัดแผ่น PCB หรือว่าแผ่นปริ้นนะครับผมนะครับหรือว่าเป็นพวก แผ่นคาร์บอนก็อาจจะได้ด้วยนะครับต่อมานะครับจะเป็นใบแบบนี้นะครับนี่ใบตัดไฟเบอร์อย่างนี้นะครับ อันนี้เอาไว้ตัดเหล็กนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นใบนี้ที่เป็นใบถี่ๆแบบนี้ใบละเอียดอย่างนี้นะครับ อันนี้เอาไว้ตัดอลูมิเนียมหรือว่าอะคริลิกเหมือนงานที่ผมทำอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นใบที่เป็นอันใหญ่นะนี่ครับนี่ฮะ ใบจะเป็นฟันห่างๆอย่างเงี้ยเอาไว้ตัดไม้นะครับผมนะครับใบทั้งหมดเนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งหมด4ชนิดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า วัตถุที่เราเอามาใช้ตัดเนี่ยนะครับหรือว่าชิ้นงานที่เราเอามาใช้ทำเนี่ยเป็นแบบไหนเราก็ต้องเลือกใบให้ถูกชนิดด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวชิ้นงานออกมางานมันจะไม่สวยนะครับผมอาจจะมีบิ่นมีแตกบ้างนะครับผมนะครับก็เลือกให้ถูกต้องนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ หม้อแปลงนะเนี่ยครับหม้อแปลงจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หม้อแปลงจะเป็น24โวลต์นะเดี๋ยวผมแกะให้ดู จะมีไฟบอกข้างหน้าแบบนี้นะครับนี่นะจะมีไฟบอกตรงนี้นะครับผมนะครับ หลักการในการปรับความเร็วของมอเตอร์ตัวนี้นะเขาจะใช้ปรับโวลต์นะครับเนี่ยครับเขาจะมีตั้งแต่12นะครับ15 16เนี่ยมันจะมีขึ้นมาเรื่อยๆนะบอกตัวเลขบอกมันอยู่ตรงนี้นะ12 15 16ไปจนถึง24โวลต์นะครับโดยเราใช้วิธีการเลื่อนปรับด้านข้างนี้นะปรับความเร็วของตัวโต๊ะเลื่อยอันนี้นะครับผมนะครับหม้อแปลงเขาเนี่ยจะเป็น20โวลต์5แอมป์นะครับหรือตีง่ายๆเลยก็ประมาณ100วัตต์นะครับผมนะครับถ้าเอา20ไปคูณ5ก็100วัตต์พอดีนะครับผมนะครับนี่นะอันนี้เป็นหม้อแปลงที่เขาใช้นะครับผมนะครับ ครับตอนนี้เราก็แกะอุปกรณ์ออกมากองข้างนอกหมดแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงในส่วนของ accessory ที่เขาแถมมาให้ก่อนนะครับผมนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับแป้นขัดตัวนี้นะครับแถมมาให้พร้อมกับตัว ใบแป้นกระดาษทรายนะครับที่หลังเป็นสักหลาดนะเอาไว้ติดอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาไว้ขัดชิ้นงานเรานะหลังจากที่เรา ตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับตัว ขนาดของกระดาษทรายจะอยู่ที่2 นิ้วนะครับผมนะครับนี่นะจะมีมาให้คู่กันแบบนี้นะครับผมนะครับแล้วก็ในส่วนของไกด์นำตัดนะครับตัวนี้นะจะเป็นเอาไว้ดันตัดแบบนี้นะครับนี่นะใส่อย่างนี้แล้วก็เอาไว้เลื่อนตัด นะครับผมสามารถปรับองศาได้ก็จะมีองศาบอกคร่าวๆนะครับผมอาจจะไม่เที่ยงตรง 100% นะอาจจะผิดเพี้ยนประมาณ 0.5 ถึง 1 องศาอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมนะครับก็ นะครับตัวนี้อีก1ตัวนะครับต่อมาก็จะเป็นไกด์ตรงนี้นะไกด์ตัวนี้นะครับผมนะครับเอาไว้ ตั้งขนาดของ แผ่นเรานะว่าจะเอาใหญ่เล็กขนาดไหนนะครับเนี่ยนะตั้งเสร็จก็ล็อกหัวท้ายนะครับผมนะครับแล้วก็จะมีกาดนะกาดจะเป็นตัวใสๆอันนี้นะครับ กาดเนี่ยจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับนี่นะเอาไว้ ติดแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวกันแบบนี้นะครับกันเศษพลาสติกหรือว่าเศษไม้หรือเศษวัสดุที่เราเอามาตัดเนี่ยมันกระเด็นขึ้นมาโดนเรานะครับผมนะครับก็จะมีกาดให้1อันนะครับแล้วก็จะมีในชุดของหกเหลี่ยมนะครับมาให้3ตัวนะครับนี่นะเดี๋ยวเราต้องใช้ตัวนี้นะครับผมนะครับแล้วก็เป็นแปรงปัดฝุ่นนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีท่อนะครับนี่ ท่อที่เอาไว้ใส่เครื่องดูดฝุ่นได้นะครับผมนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการถอดออกมาแล้วก็ประกอบใบกันครับว่า หลังจากที่เราประกอบแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการใส่ให้นะครับผมนะครับก็ให้เราใช้หกเหลี่ยมที่เขาแถมมาให้นะครับไขเลยนะครับผมนะครับไขออกมาก่อนนะครับ เปิดฝามันออกมานะ มันจะมีน็อต4ตัวนะครับ ออกมานะครับ เครื่องนี้นะครับที่ผม ได้จับนะครับผมรู้สึกว่ามันมีเขาเรียกอะไรดี ข้อด้อยอยู่นิดนึงคือเวลาที่เราจะเปลี่ยนใบเนี่ยมันจะยุ่งยากนะครับคือเราต้องมาไขน็อต4ตัวนี้ออกนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนจากข้างในนะเพราะว่าใบเนี่ยมันใส่ข้างในนะครับผมนะครับ แต่ในเคสของผมเนี่ยผมเอาไว้ตัดแค่อะคริลิกนะผมเลยไม่จำเป็นต้องที่จะถอดบ่อยๆนะครับผมนะครับ นี่นะครับภายในเครื่องจะมีมอเตอร์ให้2ตัวนะเนี่ยครับจะมีมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งใช้สวิตช์ตัวนี้นะในการเปิดปิดส่วนมอเตอร์ตัวนี้ก็จะใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับในการเปิดปิดนะครับจะใช้แยกกันนะครับผมอันนี้จะเอาไว้เจียนะส่วนตัวนี้จะเอาไว้ตัดนะครับผมนะครับ โอเคละก็ทีนี้นะครับเวลาที่เราจะทำการใส่ใบใช่ไหมครับ ก็ให้เราหันด้านนี้นะหันตั้งท่านี้นะครับผมนะครับ อย่างนี้เนาะนะครับแล้วตรงนี้มันจะมีแกนอยู่ครับ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าเห็นไหมคือรูตรงนี้นะครับเนี่ยรูตรงนี้มันจะมีแกนเล็กๆอยู่นะ โอเคครับก็ให้เราเอาประแจนะครับตัวที่เราไขเปิดฝาตัวนี้นะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปให้ตรงรูเพื่อทำการล็อกแกนนะไม่ให้มันหมุนนะครับแล้วเราก็เอา หกเหลี่ยมอีกตัวนึงนะที่เป็นตัวใหญ่นะครับมาคลายนะครับด้านเหล็กตรงนี้นะเนี่ยครับมาคลายด้านหน้าแป้นตรงนี้นะครับเพื่อจะทำการใส่ใบนั่นเองนะครับ นะครับแล้วก็คลายทวนเข็มนะหมุนทวนเข็มออกมาแบบนี้นะครับ ส่วนใบนะก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นใบที่ตัดอะคริลิกนะครับเพราะว่างานนี้เดี๋ยวผมจะเอามาใช้กับงานที่เป็นแผ่นอะคริลิกนะครับผมนะครับส่วนพี่ๆท่านไหนไปใช้กับเหล็กอะไรก็ใส่ชนิดใบให้ตรงแค่นั้นเองนะครับผมนะครับก็เป็นใบนี้เนาะนะครับเอาไว้ใส่กับอะคริลิกเนาะนะครับผมก็จะแกะออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับครับส่วนทางหมุนของเขานะเวลาเราใส่เนี่ยมันจะใส่ได้2ด้านนะครับเครื่องเนี่ยครับมันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับก็คือหมุนอย่างนี้นะหมุนอย่างนี้หมุนมาทวนเข็มนะหมุนเข้าหาตัวเราตอนนี้นะครับเนี่ยหมุนอย่างนี้นะเวลาเราใส่ใบนะครับเราต้องใส่ให้ถูกทิศถูกทางด้วยนะเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราตัดเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าหมุนกลับด้านนะครับผมนะครับนี่นะเราต้องใส่ท่านี้นะครับใส่ท่านี้นะครับเอาด้านที่เป็นฟันเนี่ยนะครับชี้ไปทางทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้นะ หมุนไปทางนี้ก็คือใส่ไปอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับมันจะมีบ่าตรงนี้นะใส่ให้ลงบ่าแบบนี้นะครับแล้วก็เอาฟันเนี่ยนะครับ หมุนหันไปทางทวนเข็มนาฬิกาทางด้านนี้นะครับเพราะใบมันจะหมุนอย่างนี้นะเนี่ยใบมันจะหมุนมาอย่างนี้นะครับผมนะครับครับหลังจากที่เราใส่ใบแบบนี้แล้วนะเข้าท่านี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับก็ให้เราเอาฝาปิดตัวนี้นะครับเอาด้านที่เป็นสันตรงนี้นะประกบเข้าหาตัวหน้าใบนะครับแบบนี้เนาะนะครับ แล้วเราก็ทำการ ไขน็อตตัวผู้เนี่ยเข้าไปล็อกได้เลยนะครับ แค่นี้เองครับอันนี้คือการเปลี่ยนใบนะถ้าเราใช้กับ ชิ้นงานที่เป็นเหล็กหรือว่าเป็น PCB หรือว่าตัดแผ่นปริ้นอะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนใบให้ถูกชนิดแค่นั้นเองนะครับมันก็จะสามารถทำงานได้เลยนะครับแล้วชิ้นงานเราก็จะออกมาสวยนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าให้เราล็อกแน่นนิดนึงนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ พอหลังจากที่เรา นะครับไขตัวหน้าใบนะน็อตตัวหน้าใบตรงนี้นะครับแน่นแล้วนะก็ให้เราดึงหกเหลี่ยมอันนี้ออกนะครับที่เราปักไว้ล็อกนะครับผมนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูกลไกในส่วนของตัวเลื่อนเขาก่อนนะเขาจะมีสปริงนะครับตรงนี้เนาะนะครับเนี่ยจะมีสปริงอยู่นะครับแล้วก็ใช้น็อตตัวดำนี่นะข้างในตรงกลางเนี่ยในการปรับขึ้นปรับลงนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมสอนปรับให้นะครับว่ามันปรับขึ้นปรับลงยังไงนะครับผมนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นข้างในนะเวลาที่เราใส่ตัว มอเตอร์หรือว่าฝาปิดลงไปไอ้ใบเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมีช่องอยู่นะครับแล้วช่องนี้มันจะต่อเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเวลา เศษ พวกชิ้นงานมันไหลลงไปเนี่ยหรือว่ามันกระเด็นลงไปมันก็จะออกมาทางรูนี้นะครับผมนะครับนี่นะ เป็นประมาณนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับ นี่ก็หมุนได้แล้วนะครับ ใบนิ่งเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ไขน็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับก็เช็คความเรียบร้อยก่อนนะว่าสายไฟอ่ะมันมีไปทับกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะก่อนใส่นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับหลังจากนั้นเราปิดฝาได้เลยนะแล้วก็ขันน็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับ ตัวที่เราแกะออกมานั่นแหละนะครับในการขันเข้าไปเนาะ ครับเวลาที่เราจะใส่ไกด์นะเราก็คลายน็อต2ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับแล้วก็เอาตัว น็อตตรงนี้นะตำแหน่งน็อตตรงนี้ให้ตรงกับใบตรงนี้นะครับมันจะเยื้องนิดนึงนะมันจะเยื้องขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เนี่ยครับสมมติว่าผมจะตั้งที่4เซนนะผมก็ทาบไว้แบบนี้แล้วผมก็กดนะครับเนี่ยครับแล้วผมก็ล็อก นะครับ ข้างล่างก็เหมือนกันครับ ก็วัดได้4เซนแล้วก็ล็อกนะครับ คือมันล็อกนิดเดียวมันก็อยู่แล้วนะเนี่ยครับก็จะเป็นไกด์นำแล้วแล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับก็จะใช้แบบนี้นะครับจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะตรงนี้คือเขาไม่ได้บังคับเรามานะครับเราก็ทำแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมาบังแบบนี้นะครับหรือว่าเราไม่ต้องการใช้เราก็หุบเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะได้หมดนะเนี่ยครับ มันหุบได้นะเห็นไหม นะครับมันหุบได้มันปรับตามที่เราต้องการได้เลยนะจะเอามุมไหนหรือว่าจะไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่สะดวกนะครับผมนะครับนี่สมมติอย่างนี้นะแล้วนะครับวิธีการที่เราจะปรับใบนะครับตรงเนี้ยใบจะเห็นได้ว่าใบอ่ะเวลาปกติเวลาที่เราตัดชิ้นงานเนี่ยเราจะเอาใบมันโผล่ขึ้นมาแค่ประมาณสัก โผล่จากชิ้นงานเนี่ยประมาณสัก 2-3 มิลเท่านั้นนะครับผมจะไม่โผล่เยอะแบบนี้นะเพราะว่าชิ้นงานผมมันไม่ได้หนาเป็นเซนแบบนี้นะครับผมนะครับวิธีการปรับก็ง่ายมากเลยครับให้เราเอาหกเหลี่ยมนี่นะใส่เข้าไปตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมีช่องเล็กๆนี่นะแล้วเราก็หมุนครับเนี่ยครับ ครับนะครับ เนี่ย ถ้าเราหมุนไปตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะใบมันจะขึ้นนะครับเนี่ยแต่ถ้าเราหมุนนะครับ ทวนเข็มนะใบเนี่ยมันจะลงนะครับ นะครับเนี่ยใบมันจะเตี้ยลงมานะครับ คือไอความสูงเนี่ยเราต้องดูจากชิ้นงานเรานะครับว่า ชิ้นงานที่เรานำมาตัดเนี่ยมันมีความหนาเท่าไหร่นะครับคือเราอย่าไปให้มันสูงขึ้นมาเยอะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในเรื่องของความปลอดภัยนะครับมันจะปลอดภัยกว่านะครับเนี่ยเราก็จะหมุนลงมานะแล้วก็เอาชิ้นงานเราไปทาบแบบนี้นะครับ เนี่ยเอาชิ้นงานเราไปทาบไว้แบบนี้นะแล้วก็ให้มันโผล่ขึ้นมานะครับสักพ้นหนึ่งฟันนะครับเนี่ยครับให้มันโผล่ขึ้นมาพ้นหนึ่งฟันแค่นี้ก็พอนะครับเนี่ยจะสังเกตได้ว่าผมตั้งเนี่ยก็คือว่าให้ฟันเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาถึงร่องพอดีนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะคือฟันมันจะโผล่ขึ้นมาแค่ ระยะของความสูงของฟันแค่นี้นะครับนี่นะครับแล้วผมก็พอเลยนะครับผมหรือว่าจะเอาเตี้ยกว่านี้ก็ได้นะแล้วแต่นะครับผมนะครับก็ให้ขอให้มันโผล่ ขึ้นมามากกว่าตัวความหนาของชิ้นงานเราก็เป็นอันโอเคแล้วนะครับนี่นะครับ ก็เป็นการเซฟไปในตัวนะครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะแต่ถ้ามันน้อยมากไปยังไงก็เราสามารถไปตั้งได้อีกทีนะครับผมนะครับแต่ของผมเอาประมาณนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็ ตั้งใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาไกด์นะครับที่เอาไว้ดันชิ้นงานแบบนี้นะเนี่ยครับ มาใส่ไว้ได้เลยนะครับตัวใบก็เหมือนเดิมนะเราก็ สามารถที่จะ ปรับได้นะว่าจะเอาด้านไหนนะเนี่ยมันอยู่ที่เรา adapt เลยนะมันไม่มีอะไรที่มันตายตัวนะครับแค่นี้นะครับปิดแค่เบาๆแค่นี้แล้วก็สามารถเลื่อนตัดได้เลยเห็นไหม ซึ่งมันทำงานได้ คือโอเคเลยเหมือนโต๊ะเลื่อยใหญ่ๆโต๊ะนึงครับแต่มันย่อขนาดลงมาเหลือจิ๋วอันนิดเดียวนะครับเนี่ยนะครับนี่นะ ผมลืมใส่ตัวเจียนะของผมเนี่ย โต๊ะที่ผมซื้อมาจะมีฟังก์ชันตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เราเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับที่เขาแถมมาให้นะในถุงนะครับมาทำการใส่เข้าไปที่ตัวแกนด้านข้างนะครับเนี่ยตัวแกนเขาจะมีบากอยู่ด้านหนึ่งนะก็ให้เราใส่เข้าไปนะแบบนี้ นะครับแต่ก่อนใส่เราอาจจะต้องหมุนเจ้าตัว น็อตตัวหนอนเนี่ยออกมาก่อนนะครับเพราะว่าบางทีมันไปดันอยู่นะครับสองข้างเลยนะเนี่ยมันจะมีน็อตตัวหนอนข้างๆนะให้เราคลายออกมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปให้ตรงบ่านะเอาน็อตนะครับตรงกับบ่าที่เขาบากไว้นะครับ ดันเข้าไปเลยครับ เข้าแล้วนะครับตอนนี้นะครับ น็อตหลุดออกมาเลยนะครับตัวนี้มันจะตื้นๆนะมันจะไม่ได้ลึกนะครับ ก็ขันไม่ต้อง ลึกมากนะครับเอาแบบพอดีพอดีเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปนิดนึงให้มันพอดี ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะล็อกนะครับ ล็อกก็ไม่ต้องแน่นมากนะครับเอาแค่พอตึงมือก็พอนะครับเพราะพวกนี้มัน ไม่ได้ใช้กำลังเยอะอะไรมากมายนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วก็เอา ตัวแป้นกระดาษทรายนี้นะใส่เข้าไปนะครับแป้นที่เอาไว้ติดกระดาษทรายมันก็จะเป็นในท่านี้นะครับ นี่เลยแล้วเราก็เอากระดาษทรายนี้ก็นับใส่ไว้นะครับเวลาใช้งานแล้วก็ติดไปเลยนะครับก็ไปเลือกกระดาษทรายให้เหมาะกับ หน้างานของเราได้นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นในท่าแบบนี้เนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลามันหมุนนะครับมันก็จะไปเจียของที่เราตัดได้นะครับนี่นะเห็นไหม สะดวกดีเนาะเวลาไม่ใช้หรือว่าจะเปลี่ยนก็แค่ดึงออกมานะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมเอา ไฟมาต่อหม้อแปลงแล้วเดี๋ยวมาลอง ฟังเสียงกันดีกว่านะครับว่าตัวเครื่องเสียงมันจะดังไหมนะ ครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูนะครับผมนะครับตอนนี้นะผมก็เอาปลั๊กมาเสียบนะครับ แล้วก็นะครับหม้อแปลงนะเวลาเราเปิดไฟขึ้นมานะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ต่อเข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับผมจะให้ดูที่ฟังก์ชันในการปรับก่อนครับเนี่ยครับจะมีสวิตช์อยู่ข้างๆตรงนี้นะครับมันแล้วตรงนี้มันจะมีตัวเลขเขียนไว้ว่า10 12 15 16 18 19 20 24อย่างเงี้ยนะครับตรงนี้เราก็สามารถจะเลื่อน ระดับของโวลต์ได้นะ เมื่อเราปรับโวลต์จะเกิดอะไรขึ้นก็คือพูดง่ายๆคือปรับความเร็วของรอบมอเตอร์นั่นเองนะครับผมนะครับประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็ให้เราเอาเจ้าตัวปลั๊กเนี่ยนะครับไปเสียบ ด้านหลังนะด้านหลังตรงนี้มันจะมีรูอยู่นะครับนี่ตรงนี้นะครับจะมีรู เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับถ้าเราเปิดสวิตช์ด้านหน้านะครับจะเป็นตัวขัด นะครับมันจะเป็นตัวขัดนะครับตัวขัดก็สามารถที่จะปรับความเร็วได้ เนี่ยครับมันก็จะปรับความเร็วได้นะครับ ส่วนตัวใบก็เหมือนกันครับตัวนี้นะตัวใบตรงนี้นะครับผมนะครับก็ถ้าเราจะเลื่อยนะครับก็ให้เราเปิดสวิตช์ด้านหน้านะครับแต่ก่อนที่เราจะเปิดสวิตช์ด้านหน้าทุกครั้งให้เรา protect นิดนึงนะครับก็คือทำการเช็คก่อนนะครับว่าไอตัว หน้างานเราเดี๋ยวมันไม่มีอะไรไปขวางอยู่ตรงบริเวณของใบเลื่อยนะครับ ถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับ อันนี้คือตัวใบก็ทำงานแล้วนะครับเนี่ย นะปรับระดับได้นะเห็นไหม นะครับก็เท่าที่ผมดูเนี่ยก็ตัวใบค่อนข้างที่จะนิ่งทีเดียวนะครับผมนะครับ นะก็ประมาณนี้สำหรับเสียงเนาะเนี่ยครับ ครับเวลาเราตัดชิ้นงานเราก็ใช้จับด้านนี้นะอย่าไปจับข้างในใบนะครับแล้วเราก็ดันอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะช่วยให้เรา protect นะครับหรือว่าถ้าพี่ๆท่านไหนที่ไม่มีตัวแผ่นนี้นะเวลาที่เราทำงานก็พยายามจับขอบๆนี้แล้วก็เลื่อนนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะเลื่อนนะครับหรือว่าเราเลื่อนฝั่งนี้ก็ได้นะแล้วเราก็ดันนะครับดันให้มันมาติดไกด์นะครับดันอย่างนี้แล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ พยายามอย่าไปใกล้ๆใบนะครับเพราะว่าตัวนี้มัน protect แค่กันเศษฝุ่นนะมันจะไม่เหมือนกับเครื่องใหญ่เครื่องใหญ่มันจะมีกาดที่คุมใบเลยนะครับผมนะครับแล้วก็เวลาที่เรา ไม่ใช้งานแล้วนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำของผมเองนะ การเด็กๆหรือว่า เป็น ลูกๆที่บ้านมาเล่นนะครับผมนะครับก็ให้เราลดใบตรงนี้นะครับ ลงไปนะ ลงไปข้างล่างเลยนะก็คือหมุนทางนี้นะ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ปรับลงไปให้สุดเลยนะครับ เพื่อเป็นการ protect นั่นเองนะครับไม่ให้มันขึ้นมานะแล้วเดี๋ยวเวลาเราจะใช้เราค่อยมาหมุนขึ้นมานะครับเนี่ยนะ มันก็จะช่วย safety ได้นะครับระดับหนึ่งเลยนะเนี่ยครับ นะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้เลื่อนไปก็ไม่ติดใบแล้วนะครับเวลาเก็บก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับ protect นิดนึงนะครับแล้วเวลาเราใช้เนี่ยเราค่อยมาตั้งความหนาของใบให้ขึ้นมานะครับเหมือนเดิมเนาะนะครับเนี่ยเราค่อยมาตั้ง นะครับให้มันขึ้นมาโผล่ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ วิธีการตั้งค่าแล้วก็เสียงของเครื่องเวลาเปิดนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองตัดงานจริงๆกันดูว่าเวลาตัดแล้วเนี่ยมันจะตรง ได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวจะมา test ให้ชมกันนะครับอันนี้คือผมใช้เป็นอะคริลิก3มิลนะครับผมนะครับก็ผมตั้งใบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตั้งให้มันโผล่ขึ้นมานิดนึงนะจาก ความสูงของใบเดิมนะครับเนี่ยก็ตั้งให้มันโผล่ขึ้นมานะเห็นไหม นะครับประมาณนี้เนาะนะครับให้มันโผล่จากอะคริลิกมานิดนึงนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมอันนี้ผม วัดไว้ที่2เซนนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดใช้งานให้ดูนะครับแล้วก็ speed ที่ผมใช้ผมปรับอยู่18โวลต์นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวจะซอยให้ดูนะครับผมนะครับ เนี่ยครับ ทำแบบนี้ก็ได้นะอย่างนี้นะครับหรือว่าจะใช้เป็นตัวไกด์ของเขาก็ได้นะครับ ครับใช้ไกด์ของเขาแบบนี้นะแล้วก็ทาบไกด์เลยนะครับ ทาบไกด์แล้วก็เลื่อนนะครับ นี่ครับ
ดีจังเลยอ่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
ดีจัง
ตัดแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ย นะครับ ตัวเนื้องานนะครับมันค่อนข้างที่จะเรียบเนียนไปเลยนะเห็นไหมครับแล้วก็เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับผมตัดไว้ที่2เซนนะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ เนี่ยครับพอดีเป๊ะเลยนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ พอดีเป๊ะๆเลยนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ให้ดูอีกสักครั้งนะครับผมนะครับ เดี๋ยวลองเอาให้มันเล็กกว่านี้หน่อยดีกว่า
หืม
เอาสักเซนครึ่งอ่ะ
โอ้โหตัดได้เหรอ
เซนครึ่ง ลองดูไม่รู้เหมือนกัน อ่ะนะครับตอนนี้นะครับผมก็ตั้งไว้ที่ 1.5 เซนนะครับเดี๋ยวมาลองตัดกันดูนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับใครถนัดแบบไหนก็ใช้งานได้นะแต่ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะแล้วก็เลื่อนไปเลยครับ นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะว่ามันได้ 1.5 หรือเปล่านะครับ เนี่ยครับพอดีเป๊ะเลยนะครับ 1.5 เซนพอดีเลยนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับเนี่ยมันตัดแล้วมันตรงนะมันทำงานง่ายนะครับผมนะครับครับก็หลังจากเมื่อกี้นะที่เราลองตัดไปดูกันแล้วนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเจียให้ดูนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาชิ้นส่วนนี้นะครับมาลบมุมนะโดยการที่เราจะเอาเครื่องของเขาเนี่ยครับเจียนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะอันนี้ผมลอกเลยนะ
อันนี้เอาด้วยนะ
ได้
เดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นแรม
นี่นะครับ
อันเล็ก
ผมก็ลอกออกนี้นะมันก็จะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเป็นสันอย่างเงี้ยนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันตัดแล้วมันสวยเห็นไหม นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลบมุมนะครับสมมุติว่าผมต้องการจะลบตรงนี้ให้มุมมันหายไปนะครับผมก็แค่เปิดตรงนี้นะแล้วผมก็เจียเลยครับ เนี่ยหายไปเลยนะครับเห็นไหมเห็นเนื้อพลาสติกปะ เนี่ยเนื้อพลาสติกหายไปเลยเห็นไหม นะครับ นะครับหายไปเลย นะครับแต่นี่อาจจะต้องฝึกเหมือนถึงว่าต้องลองใช้ดูก่อนนะครับบางทีมันยังไม่ชำนาญเนาะ
ๆต้องระวัง
ใช่เพราะเรากดแรงปุ๊บมันกินเนื้อไปเยอะนะครับเนี่ยหายไปเลย
เปิดเบาหน่อยไหม
เนี่ยครับ หายไปเลยนะ เดี๋ยวลองลบตรงที่เป็นสันให้ดูนะครับ เนี่ยครับอันนี้ด้านนี้ที่ลบแล้วนะเห็นไหม นะครับอันนี้ยังไม่ลบนะจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันใช้งานได้ดีเลยนะเอาไว้แต่งชิ้นงานหลังที่เราตัด ได้แล้วนะครับผมนะครับครับก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยเวลาที่เราใช้เครื่องมือพวกนี้นะครับที่เราใช้เป็นโต๊ะตัดหรือว่าเป็นแบบ เครื่องตัดเนี่ยมันจะได้ในความตรงนะแล้วก็ความแม่นยำในการตัดนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่แบบว่าเฮ้ยกำลังแบบสงสัยว่าไอ้เครื่องนี้มันใช้งานดีไหมนะครับก็อันนี้คือผมซื้อมาใช้ของผมเองนะผมก็เลยเอามารีวิวให้ชมกันนะครับผมนี่นะก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้งานต่อแล้วนะครับผมครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังสนใจเครื่องรุ่นนี้อยู่นะแล้วก็กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงผมนะครับก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้ว
ตัดเนียนแต่ต้องระวัง
ตัดเนียน นะตัดเนียนเลยใช่ไหมไปแล้วบ๊ายบาย